ขึ้นไปที่เชียงใหม่คุณผู้ชมครับชาวเชียงใหม่เรียกว่าสุขภาพย่ำแย่มากๆนะฮะตอนนี้เจ้าหน้าที่ต้องเร่งแจกหน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า ให้กับชาวบ้านเพราะว่าหมอกควันไฟป่าเนี่ยมันนำเอาชาวบ้านที่อำเภอแม่แจ่มอย่างเงี้ยรักษาตัวในโรงพยาบาลด้วยโรคระบบทางเดินหายใจมากกว่าปกติถึงสามเท่าเทียบกับปีที่ผ่านมาครับคุณผู้ชมฮะ
โอ้โห ค่ะ
ทางนายกเทศมนตรีตำบลแม่แจ่มอำเภอแจ่มของเชียงใหม่เนี่ยนะฮะนำผู้บริหารแล้วก็เจ้าหน้าที่ตำบลแม่แจ่มนะฮะ ไปแจกหน้ากากอนามัยให้กับประชาชนในเขตเทศบาลตำบลแม่แจ่มทุกครัวเรือนครัวเรือนละห้าสิบชิ้นนะครับเอาไว้ใส่เวลาออกนอกบ้านเป็นลักษณะแบบ เอ็น เก้าสิบห้า นะฮะคือจะไม่ได้เหมือนกับหน้ากากอนามัยที่เราใส่โควิด สิบเก้า ก็จะต้องป้องกันชัดเจนกว่านะครับทางคุณจักรชัยติตบุตรนะฮะผอ.โรงพยาบาลเทพรัตน์เวชชานุกูลเฉลิมพระเกียรติหกสิบพรรษาก็มีการให้ความรู้ด้วยนะครับในเรื่องของการป้องกันโรคระบบทางเดินหายใจรวมทั้งอันตรายของฝุ่น PM สองจุดห้า ให้ประชาชนได้รับทราบนะฮะ คือเจอแบบนี้เนี่ยมานานเป็นเดือนๆแล้วนะฮะแล้วเช้าวันนี้ PM สองจุดห้า ในพื้นที่ตำบลช่างเคิ่งของอำเภอแม่แจ่มเนี่ยสูงถึงหนึ่งร้อยยี่สิบไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรโอ้โหสามเท่าเกือบสามเท่าได้
ค่ะ
จากข้อมูลของผู้มารับบริการด้วยโรคระบบทางเดินหายใจที่โรงพยาบาลเทพรัตน์เวชานุกูลเฉลิมพระเกียรติเนี่ยนะครับนับตั้งแต่หนึ่งตุลาคมปีที่แล้วจนมาถึงสามสิบเอ็ดมีนาคมที่ผ่านมามีผู้ป่วยทั้งสิ้น สองพันแปดร้อยยี่สิบเก้า คน เพิ่มขึ้นเกือบสามเท่าของปีที่ผ่านมาและยังพบผู้ป่วยมะเร็งปอดรายใหม่ถึงห้าคนด้วยกันแต่ว่ามะเร็งปอดเนี่ยก็อาจจะมีสาเหตุมาจากก่อนหน้านี้นะฮะซึ่งไฟป่าของเชียงใหม่สถานการณ์รุนแรงมากคุณผู้ชมรอบเช้าที่ผ่านมาเกิดถึงสามร้อยยี่สิบเจ็ดจุดนะฮะแล้วตำบลที่อย่างตำบลสุเทพตำบลศรีภูมิตำบลช้างเผือกเนี่ย
อืม
PM สองจุดห้า เนี่ยปาเข้าไปสูงสุดหนึ่งร้อยสี่สิบสองไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรเว็บไซต์ ไอ คิว แอร์ ยังจัดอันดับเชียงใหม่นะครับสายๆที่ผ่านมาก่อนช่วงข่าวเนี่ยอันดับสามของโลกเข้าไปแล้วตอนเจ็ดโมงเช้าอันนี้อันดับสอง
โอ้โห ค่ะ
ลงมานิดหน่อย
คือมันติดอันดับหนึ่ง
นะฮะ
สอง สามแบบนี้มานานเป็นเดือนแล้วนะคะโหสุขภาพย่ำแย่กันมากค่ะ
ใช่